ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ความคิดที่โง่เขลาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงที่ผ่านมานะครับก็เรื่องของคุณนะครับศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยก็กลบทุกข่าวจริงๆนะครับกลบทุกข่าวอยู่ที่บนหน้าสื่ออย่างเห็นได้ชัดเรื่องของคุณศรีสุวรรณซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนนะครับก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะนะครับคุณศรีสุวรรณเนี่ยเป็นนักร้องนะครับนะครับหลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณศรีสุวรรณเป็นนักร้องเนี่ยแล้วก็มีรายได้มาจากตรงไหนและนะครับคุณศรีสุวรรณมีความคิดที่โง่เขลาขนาดนั้นเหรอครับที่ไปเรียกนะครับรับผลประโยชน์เรียกรับเงินจากคนที่ตัวเองไปร้องเรียนซึ่งแน่นอนครับว่าหลักฐานต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็ว่ากันไปตามหลักฐานมีการพูดมีการคุยกันอย่างชัดเจนนะครับตามข้อมูลหลักฐานที่ออกมาก่อนนะครับตามคลิปที่ออกมาแต่ว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องนะครับติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหลายๆคนนะครับก็มีทั้งคนที่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่คุณศรีสุวรรณจะไปเรียกรับเงินคงจะไม่ใช้เรื่องของการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คลิปอีกส่วนหนึ่งก็ออกมามันก็เป็นการยืนยันซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็คงจะต้องดูติดตามกับเรื่องนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะการที่เอาเงินไปแล้วไปตกลงกันที่บ้านอะไรกันที่บ้านเอาเงินไปแฝงหน้าบ้านเนี่ยมันก็มีอะไรที่ทำให้เรามองได้หลายๆมุมอยู่เหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าส่วนใหญ่นะครับข้อมูลในการกระทำความผิดก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นอยู่แล้วใครทำผิดก็ว่ากันไปตามนั้นซึ่งแน่นอนครับก็คงเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามแต่ที่แน่ๆนะครับก็ต้องยอมรับว่า ข่าวของคุณศรีสุวรรณเนี่ยได้ทำการเรียกว่ายึดนะครับครองหน้าสื่อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่าเป็นเรื่องของนักโทษชายชั้นสี่อันนี้เงียบหายไปเลยนะครับคุณศรีสุวรรณได้ครองพื้นที่สื่อตรงนี้จริงๆนะครับความคิดที่โง่เขลา นั่งดูข่าวอารมณ์สังคมมา สามสี่ วันนะครับก็จะต้องบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับทิศศรีศรีสุวรรณจรรยานั้นได้กลบกระแสข่าวการเรียกร้องความเท่าเทียมกรณีนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณแทบจะมิดและเพลงฮิตในอดีตอย่างสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับจากเสียงร้องของคุณยิ่งยงยอดบัวงามก็ถูกนำมาโพสต์มาพูดดังกระหึ่มนะครับกับเนื้อหานะครับท่อนที่ว่าพี่พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าศรีจะกล้านะครับซึ่งนะครับ ก็มากที่นะครับอ่าซึ่งนะครับก็มากที่สมน้ำหน้าและก็มีไม่น้อยที่ให้รู้สึกเห็นใจและไม่เชื่อว่าศรีจะกล้าทำเรื่องชั่วช้าเร็วทรามบัดซบตบทรัพย์ผู้อื่นให้เสียชื่อเสียเกียรติภูมินะครับศักดิ์ศรีผมเองในฐานะที่เป็นแฟนคลับของทิศศรีก็ได้หวังแต่ว่าความจริงจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นขณะเดียวกันก็อดหวาดเสียวแทนไม่ได้เพราะดูจากรูปการรูปทรงคงจะมีหลักฐานแน่นหนานั่นแหละไม่งั้นพันตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชดคงไม่หลุดปากพี่ศรีเหนื่อยแน่นะครับศรีเหนื่อยแน่ อย่างไรก็ตามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พูดถึงกรณีการขู่รีดไถเงินอธิบดีการข้าวเพื่อแลกกับการไม่ยื่นร้องเรียนว่าต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อนทั้งเรื่องของการขู่รีดไถข้าราชการและการทำงานของข้าราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรเรื่องนี้อะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดอะไรถูกก็ต้องว่ากันไปตามนั้นต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย จากคำพูดนี้ก็ทำให้เห็นว่าคนตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่าถ้าโครงการสนับสนุนลดต้นทุนผลิตด้านการข้าวและโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวไม่มีข้อพิรุธในโครงการที่ส่อไปในทางทุจริตแล้วทำไมนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวจึงได้ขอต่อรองจ่ายเงินให้กับคุณศรีสุวรรณจากสามล้านเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทล่ะประเด็นนี้ทางปปชจะลองตรวจสอบดูหน่อยไหมหรือว่าจับศรีสุวรรณกับพวกแล้วถือว่าทุกอย่างจบเรื่องที่ส่อไปในทางทุจริตของอธิบดีกรมการข้าวก็หมดไปอย่างนั้นหรือนี่ผมก็ฟังเสียงของคนที่เขาสงสัยมาซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าคุณณัฐกิจทุจริตแต่ถ้าเผื่อปปชจะทำให้เรื่องนี้โปร่งใสไม่ให้เขาไปนินทาเอาว่าเป็นการตัดตอนก็เห็นจะเลี่ยงไม่พ้นนะครับที่จะต้องตรวจสอบอธิบดีกรมการข้าวแล้วแหละด้วยสังคมคาใจไม่ทำอะไรผิดไม่ทุจริตในหน้าที่แล้วทำไมต้องยอมจ่ายเงินมัดจำหรือนะครับอ้าวแล้วนั่นมีคนเขาตั้งคำถามเหมือนกับตอนที่ข้อความของคุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ผลการตัดสินคดีของพิธาเป็นบทเรียนให้พวกนักไสยศาสตร์ทางกฎหมายเลิกสร้างกรรมทำเข็นนะครับกับ บ้านเมืองและการทำลายนะครับความยุติธรรมได้แล้ว ความคิดใดๆที่คิดจะยุบพรรคก้าวไกลเป็นความคิดที่โง่เขลาอย่างยิ่งไปดูตัวอย่างการยุบพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนว่าผลที่สุดเป็นอย่างไร กับทำให้พรรคเพื่อไทยเติบใหญ่และต้องเผชิญกับ มาเป็นรัฐบาลในที่สุดการยุบพรรค ชาติไทยพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่ได้มีความหมายเช่นกันพรรคเหล่านั้นก็ยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในวันนี้ดังนั้นนะครับควรจะสรุปความคิดเห็นได้แล้วว่าการยุบพรรคนั้นไม่มีผลต่อการหยุดการเจริญเติบโตทางการเมืองของพรรคการเมืองได้เลยและยังเป็นการทำลายการยุติธรรมในบ้านเมืองครับผมสงสัยว่าแล้วเราจะมีกฎหมายยุบพรรคการเมืองไว้ทำพระแสงหอกหักไปทำไม และสรุปการยุบพรรคการเมืองเกิดจากคำสั่งของใครคนใดคนหนึ่งกันนั้นหรือถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เพื่อไม่ให้คุณไพศาลเที่ยวด่ากราดใครไม่รู้โง่เขลาเบาปัญญาที่จะยุบพรรคก้าวไกลทั้งในเร็ววันนี้และอนาคตข้างหน้า รวมถึงพรรคอื่นๆด้วยยกเลิกกฎหมายยุบพรรคการเมืองไปก็หมดสิ้นเรื่องสิ้นราวพรรคไหนใครทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ปล่อยไปหรือจะกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือขัดต่อกฎหมายด้วยความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเชิญตามสบายจะได้ไม่มีใครโง่นะครับก็ต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์เรื่องเรื่องนี้เอาไว้ว่า เอ๊ะเรื่องของคุณศรีนะครับของคุณศรีสุวรรณก็อย่างที่บอกว่าในข้อมูลที่คุณศรีกระทำความผิดเนี่ย ก็ว่ากันไปตามนั้นมีข้อมูลหลักฐานที่คุณศรีกระทำความผิดเนี่ยก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับแต่สิ่งที่ประชาชนและหลายๆคนสงสัยก็คือว่าอธิบดีกรมการข้าวนะครับที่เป็นคู่กรณีของคุณศรีนะครับที่บอกว่าคุณศรีไปจ่ายเงินให้เนี่ยถ้าเกิดวันนี้นะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานและข้อตั้งข้อสงสัยเอาไว้เฉยๆนะครับวันนี้ <coughs> ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปทำความความกระจ่างตรงนี้ให้เกิดขึ้นไม่ได้กล่าวหา <coughs> ไม่ได้บอกว่าอธิบดีกรมการข้าวกระทำความผิดหรือกระทำการทุจริตแต่เป็นเพียงแค่ข้อสงสัยว่า ถ้าอธิบดีกรมการข้าวนะครับหรือข้าราชการทั่วๆไปนะถ้าไม่ได้กระทำความผิดอะไรถ้าไม่ได้กระทำความผิดอะไรนะทำไมจะต้องไปยอมจ่ายเงินให้กับคนเหล่านี้ทำไมจะต้องไปจ่ายเงินให้กับพวกตบทรัพย์พวกขอเงินพวกอะไรพวกนี้นะครับทำไมและก็อย่างอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยนะครับมีการต่อรองนะครับเรียกไปที่สามล้านแล้วต่อรองถึง หนึ่งจุดห้า ล้านถ้าวันนี้อธิบดีกรมการข้าวไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลยนะครับอย่าว่าจะต่อรองเลยครับเรียกไปสามล้านก็ไม่สนใจไม่ให้ไม่อะไรเพราะตัวเองไม่ได้กระทำความผิดอยู่แล้วไม่ได้เกิดการกระทำทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวแต่นะครับมันมีการกระทำความผิดหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการทุจริตหรือเปล่าหรือมีการส่อไปในการทำทุจริตหรือเปล่าส่อไปในการคอร์รัปชันหรือเปล่าถึงได้กลัวเมื่อกลัวแล้วก็มีการจ่ายนะครับเมื่อเมื่อมีการจ่ายเงินมามีการต่อรองเรื่องการจ่ายเงินแต่เมื่อมีการต่อรองการจ่ายเงินเนี่ย <coughs> แล้วนะครับอาจจะไม่อยากจ่ายเงินหรือเปล่าหรืออาจจะไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับมีการจ่ายเงินมัดจำมาแล้วถึงเวลาก็ไม่จ่ายนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหรือว่าเอ๊ะมีการแบบเหมือนกับว่า <coughs> จ่ายเงินมามัดจำมาก่อนแต่แทนที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยจะหยุดเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้แต่คุณศรีสุวรรณก็ยังไปดำเนินการเรื่องต่อหรือเปล่าก็เลยออกมาเปิดโปงว่ามีการรับเงินหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเอ้ยมานะครับอาจจะไม่ได้บอกเรื่องของการที่ว่าให้มาไอ้นี่จบก็คือให้มันน้อยๆหน่อยเอาเงินมาจ่ายให้แต่ทำไมเอามาจ่ายให้แล้วเอ้ยยังยังดำเนินเรื่องต่อยังมีการฟ้องต่อยังมีการร้องต่อมีอะไรต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องให้ทางนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำความโปร่งใสความชัดเจนเรื่องนี้ให้ปรากฏเพราะมันก็เป็นมูลเหตุเหมือนกันที่ว่าประชาชนก็ต้องตั้งข้อสงสัยและตั้งคำถามว่าวันนี้ ถ้าอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยนะครับทำงานแบบตรงไปตรงมาทุจไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีการโกงไม่มีการกินไม่มีการสอบไปในการทุจริตไม่มีอะไรเลยทำไมจะต้องไปยอมจ่ายให้กับคุณศรีสุวรรณจริงไหมครับลองคิดหลักง่ายๆอันนี้คือหลักง่ายๆแต่ถามว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยจะไปเรียกโดยตรงหรือจะมีการต่อรองหรือว่าจะมีการใช้อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มคนหรือว่าใช้เป็นขบวนการหรืออะไรอันนี้ก็ว่ากันไปอันไหนผิดก็คือว่ากันตามผิดอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยเรื่องนี้คุณศรีสุวรรณผิดแล้วเรื่องที่ทำมาทั้งหมดผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะแยกจริงๆสิ่งใดที่คุณศรีสุวรรณสิ่งไหนที่เราทำแล้วมันไม่ถูกใจเราสิ่งไหนทำแล้วมันไม่โอเคอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่สิ่งที่คุณศรีสุวรรณไปร้องพวกข้าราชการต่างๆที่ทำการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นผลดีไม่ใช่เหรอถ้าเป็นเป็นผลดี ทำไมจะต้องไปเกลียดคุณศรีสุวรรณในทุกๆเรื่องจริงหรือเปล่าครับเราแยกเป็นทีละประเด็นทีละเหตุการณ์สิ่งไหนที่ไม่สมควรทำก็ไม่สมควรทำสิ่งไหนที่ผิดกฎหมายก็ว่ากันไปตามผิดกฎหมายถูกต้องไหมสิ่งไหนที่มันทำและเกิดประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนก็ว่ากันไปตามนั้นถูกต้องหรือเปล่าครับมันวันนี้มันไม่ใช่ว่าคนเรานะครับทำดีมาร้อยครั้งแล้วทำผิดครั้งเดียวความดีทั้งหมดก็หายไปแต่มันต้องแยกความดีก็คือความดีความผิดก็คือความผิดไม่ใช่ว่าเอาความผิดมาลบล้างความดีเอาความดีมาลบล้างความผิดเหมือนกับตอนนี้หลายๆคนนะครับก็พูดนะครับว่าคุณศรีสุวรรณทำอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะถ้าเราเปรียบเทียบกันเลยคุณศรีสุวรรณทำเงี้ยแต่ถามว่าที่คุณศรีสุวรรณไปร้องแล้วที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติร้องอ่าข้าราชการทุจริตแล้วที่โดนตัดสินไปแล้วเยอะแยะมากมายอันนี้คือความดีนะครับเหมือนกับว่าวันนี้บอกว่าเฮ้ยตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ทำความดีมาอย่างอย่างล้นเหลือแต่มามาทำทุจริตเนี่ยมันมารบล้างอันนี้มันก็ลบล้างกันไม่ได้มานะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่บอกว่าวันนี้เรารักใครชอบใครก็จะพยายามหาเหตุผลมานะครับเพื่อจะให้เขานะครับไม่เกิดความผิดอะไรเลยแต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องนั้นมันทำไม่ได้มันต้องบอกว่า ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับมันจะเอามาลบล้างกันกันไม่ได้เอาความผิดนะเอาเอาความดีมาลบล้างความผิดเอาความผิดมาลบล้างเอาลบล้างความดีอันนี้มันก็ทำมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกออกจากเพราะฉะนั้นคดีของคุณศรีสุวรรณก็ต้องดูว่าคุณศรีสุวรรณทำผิดหรือเปล่าและเรื่องของอธิบดีกรมการข้าวก็ต้องไปตรวจสอบว่ามีการสอบไปทางทุจริตหรือเปล่ามีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลต่างๆที่ออกมาอย่าลืมนะครับว่ากรมการข้าวนะครับกรมการข้าวเนี่ยได้งบประมาณปีละเป็นหลักพันล้านบาทนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ